เต้นเต้นเต้นอยู่ทะเลจ้า ทริปนี้วาร์ปมาเที่ยวที่เกาะช้างนะคะ
ทะเลเป็นของเรา ฮัลโหลสวัสดีครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชิวเลยชิวอยู่คนเดียวเลย
นั่นไง นั่นไง
สุดจริงๆ
สิ้นสุดการเดินทางตรงนี้นะคะสวยมากแต่ก็ส่วนตัว
แต่ดูเนี่ยตอนนี้คือมันสวยสุดแล้วพระอาทิตย์แบบว่า
ใช่ กำลังสาด
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การเที่ยวของพวกเราไปเจอนี่มาครับเข้าหน้าร้อนกันแล้วนะและตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยก็เหนื่อยการทำงานมากๆเลยเรียกว่าเหนื่อยทั้งกายและใจเลยทีเดียวพวกเราก็เลยคิดว่าจะหาที่ที่มันสบายๆแล้วก็เป็นส่วนตัวพักผ่อนกันซะหน่อยนะครับทริปนี้พวกเราก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเที่ยวทะเลกันครับเป้าหมายของพวกเราเนี่ยอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราดโฮมสเตย์เล็กๆซ้ายสุดของเกาะช้างที่พวกเราเนี่ยหลงรักซะเหลือเกินและรู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนบ้านหลังที่2ของพวกเรานะครับที่เนี่ยมีชื่อว่า Journey End การเดินทางของเราเนี่ยออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่เช้าตรู่ใช้เวลาขับรถกันประมาณ6ชั่วโมงก็ถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติท่าเรือ1ใน2สำหรับการข้ามฟากจากจังหวัดตราดไปเกาะช้างในเวลาบ่ายโมงเนี่ยพวกเราต้องตกใจกันมากๆนะครับกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มารอข้ามฝั่งกันในวันนั้นเรียกว่ายาวเหยียดต่อแถวกันออกมานอกถนนกันเลยทีเดียวแต่ถามคนแถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันคือเรื่องปกติของวันหยุดของที่นี่กันนะครับวันหยุดเนี่ยที่เนี่ยรถติดแบบนี้ทุกครั้งค่าข้ามเรือของเรา2คนกับรถ1คันราคาตกอยู่ที่280 บาทจ่ายเงินเสร็จเนี่ยพวกเราก็นอนรอคิวขึ้นเรือกันอีก1ชั่วโมงครึ่งถึงจะได้ขึ้นเรือข้ามฟากกันจริงๆเนี่ยก็ตอนเกือบบ่าย 2แล้วนะครับขับรถกันไปจอดบนเรือแล้วก็เดินออกไปรับลมทะเลกันสักหน่อยเข้าห้องน้ำซื้อขนมกินถ่ายรูปเอาไว้อวดโซเชียลบนดาดฟ้าเก๋ๆใช้เวลาเตะๆบนเรือสัก20นาทีเรือก็เทียบท่าให้พวกเรานะครับ
สดชื่น ตอนนี้อยู่เกาะช้างจ้า วาร์ปมาเที่ยวทะเล เพราะว่าเหนื่อยมากช่วงนี้เจองานหนักมากๆนะคะก็เลยวาร์ปมาหาที่พักผ่อนนิดนึงทริปนี้เราเลือกไม่กางเต็นท์เนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือเหนื่อยจริงๆแล้วเลยอยากพักผ่อนแบบชิลๆสบายๆเราก็เลยเลือกที่จะไม่แคมป์กันทริปนี้แล้วก็เลือกกันว่าเราจะไปไหนดี เราก็เลยนึกออกอยู่ที่หนึ่งที่ที่เราเคยมาเมื่อปีที่แล้ว เปรียบเสมือนเป็นเหมือนกับญาติเราอะไรประมาณเนี้ยเนาะเขาเปิดรีสอร์ทอยู่ที่เกาะช้างนี่แหละอ่ะเกาะช้างฝั่งซ้ายเนาะซึ่งมันจะแบบว่าค่อนข้าง private นิดนึงก็เลยนึกถึงที่เนี่ยเป็น choice แรกเลยว่าเฮ้ยมาที่นี่แหละมันเหมาะกับการพักผ่อนของเราที่สุดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่พักที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงเจ้าของน่ารักมากๆดอกจันตัวโตๆไปเลยว่าเจ้าของน่ารักสุดๆเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกัน ตอนนี้เราเพิ่งถึงได้สักพักนี่แหละแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าที่พักนะคะเพราะว่าแวะมาช้อปปิ้งก่อน <laughs> มาหาเสื้อผงเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำอะไรก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวเราค่อยแล้วเราก็ไปหาของกินแล้วค่อยเข้าที่พักกันไปทักทายเจ้าของรีสอร์ท แต่ตอนนี้ขอไปเหยียบน้ำทะเลสักนิดนึงนะเพิ่งจะมาถึง แวะมาช้อปปิ้งก่อนเพราะว่าช่วงนี้ทำงาน เยอะจัด ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยแต่ว่าอยากได้ชุดใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นมาเกาะช้างที่ไรก็จะต้องมาแวะช้อปปิ้งแบบเนี้ยประจำประจำนะคะ
จะให้พูดถึงเกาะช้างในขณะนั้นนะครับซึ่งเป็นหลังการระบาดของโควิดในระลอกที่2อยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับร้านค้าต่างๆเนี่ยก็ยังคงเงียบเหงาอยู่นะครับถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยรถมันจะเยอะแล้วเราคิดว่าคนมันจะแน่นแต่เอาเข้าจริงนะครับเกาะช้างก็ยังคงเงียบเหงาร้านค้าต่างๆเนี่ยปิดตัวลงมากกว่า 50% นะครับ
มาที่นี่ก็จะต้องแบบช้อปปิ้ง
ครั้งที่แล้วมาก็มาซื้อเนาะ
ใช่
อ่ะพี่เดี๋ยวคืนนี้ก่อน ก็มัน ไม่มีเวลาไปซื้อชุดเลยแล้วมันก็แบบว่าถ่ายรูปไงใส่ชุดเดิม
อืม ใส่ชุดเดิมไม่ได้ผู้หญิงไง
<laughs> มัน ไม่งาม
มันไม่งาม
มันไม่งามมันดูไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนชุดใหม่
อืม
แล้วในเมื่อเราไม่ได้ช้อปปิ้งมาเราก็ต้องมาทำการบ้านที่นี่แหละ อ่ะที่รักคราวนี้เลือกใหม่ เขียวกับน้ำเงินครับน้ำเงินไหม น้ำเงินขึ้นกว่าปะ
เอาน้ำเงิน
เนาะ เท่าไหร่คะได้แล้วหนึ่งชุด นี่เมื่อกี้เราไปได้มาแล้วนะหนึ่งชุด แล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะ
กระจายรายได้เนาะ
เอาชุดไหนคะ
ตอนที่นั่งเรือมาเรารู้สึกว่าเออคนเยอะเนาะมาเที่ยวนะท่องเที่ยวแต่พอถึงปุ๊บไม่เยอะเนาะ
เงียบนะ
เยอะไหมแม่ค้าเป็นไงบ้างอะครับ
ช่วงนี้
คนเยอะไหม
ค่ะเงียบมาก
เงียบมาก
เงียบอะครับ
ใช่ค่ะ
คือนั่งรถมาเห็นรถมันเยอะอะรถเยอะเลยอะไรเงี้ยเอ้ยเรา
กระจายค่ะกระจาย
อืม
อ๋อแต่ก็ถือว่าเงียบใช่ไหมคะอืม
ยังไม่กลับมาเนาะ
อืม
ก็ถือว่า private อะเราจะบอกว่า
ใช่
ก็ระหว่างที่เราเดินนะครับมันก็เงียบๆจริงๆนั่นแหละไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอะไร
อืม
ก็
ใครเอาเสื้อฮาวายด้วยไหมคะ
ไม่ต่างจ้ะ
ยังไงก็มากันหน่อยเนาะ
เท่าไหร่คะ
50ค่ะ63
Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Remember when we stole your mother's car? We drove for days.
ใช้เวลาช้อปปิ้งและแวะกินข้าวเวลาก็ล่วงเลยไปถึง 5 โมงเย็นนะครับ ได้เวลาที่พวกเราเนี่ยจะเข้าที่พักกันแล้ว Journey End หรือที่แปลเป็นไทยได้ว่าสิ้นสุดการเดินทาง ผมว่าคงเป็นความตั้งใจของแหม่มเจ้าของที่นี่ที่ตั้งเอาไว้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Journey End เนี่ยก็สมชื่อของมันจริงๆนะครับเพื่อนๆ เพราะ Journey End เนี่ยเป็นโฮมสเตย์กึ่งรีสอร์ทเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางซ้ายสุดของเกาะช้าง เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเกือบจะเป็นรีสอร์ทสุดท้ายของเส้นทางเส้นนี้แล้วก็ได้ คำว่าสิ้นสุดการเดินทางในอีกความหมายหนึ่งของคนที่เคยพักที่นี่เกือบทุกๆปีอย่างพวกเราสองคน มันทำให้ความหมายและความรู้สึกที่ว่า Journey End เป็นที่ที่เราเนี่ยอยากจะหยุดทุกๆอย่าง ทิ้งความเหนื่อยจากงานและผู้คนต่างๆ เพื่อใช้เวลาพักผ่อน ปล่อยวางให้สิ้นสุดที่ตรงนั้น สมกับชื่อของมันว่า Journey End
ตอนนี้นี่เราจะถึงกันแล้วนะครับ อยู่ที่บ้าน เจ๊กเบ๊
เจ๊แม่
สะกดถูกไหม แล้วก็ไม่ได้มีป้ายอะไรเนาะน่ะ
นี่ ใกล้ถึงแล้วนี่ไง
ก็สังเกตเนี่ยครับป้ายไม้เนี่ย
นะไปเขียวๆเล็กๆนั่น
มันสุดแล้วอะ
Journey End
คือมันสุดแล้วไง
อ่า
เนี่ยคุณไปไหนไม่ได้แล้ว มันสุดจริงๆนะ
สิ้นสุดการเดินทางตรงนี้นะคะ
เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ใช่
อันนี้ป้าย ทางเข้าก็เป็นนี่ นี่ถึงแล้ว
เอ๊ะ คิดถึงบรรยากาศเดิมๆ
ถึงจุงเบย โอ้ยไม่เงียบนะ มีแขกนะ
นี่
อยู่กันครบเลยแน่เลยเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ลงไปหา
โอเค
ไอหมาน้อยก็อยู่
ดูสิรู้สึกผิดเลยไม่เราไม่มีเวลาซื้อของมาฝากเขาเลย
ไป ลงไปทักทายเขาก่อนก่อนที่เอาของอะไรออกเนาะ
อ่ะฮะ ใส่แมสก่อน
คิดว่าเราคงได้ห้องเดิมห้อง3
ตอนนั้นเราอยู่ห้องทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อาจจะห้องนี้ น่าจะ
เนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นเหมือนหาดส่วนตัวไม่ได้หาดสวยมากแต่ก็ส่วนตัว
แต่ดูเดี๋ยวตอนนี้คือมันสวยสุดแล้วพระอาทิตย์แบบว่าโอ้ยกำลังดีแต่เราเหนื่อยมาก
ใช่ กำลังสาดแสงมาเลย
อันนี้
ใช่ โอ้น้ำลงไปถึงนู่นเลย
บีสวัสดี สวัสดีครับ
ดีค่ะ ไปติดต่อ
ฮัลโหลสวัสดีครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อังสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
โอ้อากาศดี โอ้ย น่ารักตรงนี้แหละ
Unfortunately, our internet has gone down. We have got internet boat trip further up on the land that you can access.
อบอุ่นเหมือนมาเที่ยวบ้านญาติ เป็นคำจำกัดความของเราสองคนที่ให้กับที่นี่ นิกกี้หรือที่พวกเราเรียกกันว่ายาย เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ Journey End แห่งนี้นะครับ นิกกี้เนี่ยเป็นคนชาวอังกฤษที่รักและชอบเมืองไทยมากๆ อยู่เมืองไทยมาหลายจังหวัดและหลงเสน่ห์ทะเลของไทย ก่อนที่จะมาเจอที่แห่งนี้นิกกี้เคยทำธุรกิจที่พัทยามาก่อนนะครับ แล้วเมื่อมาเจอทำเลสวยๆบนเกาะช้าง ก็เลยย้ายทุกอย่างและมาสร้างชีวิตที่นี่ใหม่ เหมือนเป็นที่แห่งสุดท้าย เป็นที่สิ้นสุดการเดินทางของตัวเอง เหมือนกับชื่อที่นิกกี้ตั้งขึ้นก็คือ Journey End Journey End เป็นโฮมสเตย์เล็กๆที่มีอยู่ไม่กี่ห้องนะครับ นับได้ก็ประมาณสัก 4-5 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็ไม่ต่างจากโรงแรม 3 ดาวทั่วไป คือมีแอร์ มีที่นอนนุ่มๆ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว ขาดก็คงจะเป็นตู้เย็นนะครับ การตกแต่งของ Journey End เนี่ยก็จะเป็นแนววินเทจนิดๆนะครับ คือเป็นบ้านไม้มุงด้วยหลังคามุงจาก ถ้าให้พูดถึงก็จะเหมือนกับแนวที่ฝรั่งนั้นชอบมานอนกันเป็นเดือนๆอะไรแบบนั้น
เรียบร้อยแล้วขนของเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันได้ feel เหมือนแบบมาบ้านญาติต่างจังหวัดเนาะ <laughs> feel มันได้อย่างนั้นจริงๆอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงห้องก็ประมาณเนี้ยค่ะเรียบง่ายเนาะ
ไม่แย่นะ
ไม่แย่ใช่เรียบง่ายไง
เพียงแต่ว่าคือแบบตกแต่งด้วยแบบว่าแนวแบบดูแบบ
อืม
country country อย่างนี้อย่างที่บ่อกว่าเหมือนบ้านญาติ
ใช อารมณ์เหมือนไปบ้านญาติต่างจังหวัดอย่างนั้นเลยจริงๆถูกห้องสะอาด
แต่ก็คือแบบแอร์เย็นเชียบที่นอนอย่างดี หมอนด
ห้องน้ำแยกส่วนตัว
ี อะไรอันแต่ ผ้าห่มดีแต่นี่คือผ้าห่มเรา
อันนี้ของเราเอง <laughs> เราติดผ้าห่มเราก็เลยต้องเอามาด้วยคือแบบ slow life อะเนาะคือมาอยู่แบบ slow life ใช้ชีวิตแบบ
ใช่กลางคืนโรแมนติกนะตรงที่บาร์เดี๋ยวเราพาไปดู
ใช่ใช่ดีนะตรงนั้นน่ะอืม
มันให้แนวแบบชาวเลอะ
อ่าถูก
ฝรั่งเขาชอบแบบแนวประมาณเนี้ยเป็น home เรียกที่นี่ว่าโฮมสเตย์นะคือโฮมสเตย์แท้ๆเลย
ใช่ใช่
แต่ว่า
คือไม่ได้
ต่างตรงที่เป็นโฮมสเตย์ของฝรั่งมันก็เลยเป็นแนวฝรั่งหน่อย
อ่าอ่าถูก
อืม
ไม่ได้แบบวิวสวยจ๋าอะไรอย่างนั้นนะเนาะ
สวย
ไม่หมายถึงแบบไม่ใช่วิวแบบที่เหมือนที่แบบพวกรีสอร์ทโรงแรมที่จะต้องเป็นวิว
เดี๋ยวให้ดูแต่ ทรายขาวๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนั้นเออแต่อันนี้มันแนวแบบธรรมชาติจริงๆที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอะ
ไม่ใช่อย่างนั้น บ้านญาติที่อยู่ติดทะเล
เออใช่มันคือบ้านญาติที่ติดทะเลอะอารมณ์นั้นอะเดี๋ยวจะนอนเล่นสักแป๊บหนึ่ง
อืม
ยืดหลังยืดขาซะหน่อย
รีบมานะก่อนที่คนมันจะเยอะ
ใช่
แค่นี้ก็เต็มแล้วนะเพราะว่ามีแค่6ห้อง
ใช่ห้องเขาน้อยอืมถูก
วันนี้ก็เต็ม อืม
ห้องเขามีนิดเดียวมีหกละมีหกห้อง
อืม
ใช่ไหม
เรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
อ่ะ ถูกต้อง
ประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเรานอนพักผ่อนผมจะไปอาบน้ำแล้วเหนื่อยขับรถเหนื่อย่
ใช่ ใช
แล้วเดี๋ยวก็ ไปกินอะไรนิดๆหน่อย
ออกไปนั่งคุยเล่นกับเขาอะไรประมาณนี้
ๆกิน snack นะเฟรนช์ฟรายแล้วก็กินกับ
เออ ยิงนิดนิดนิดอ่า
โทนิก กินนิดๆอะไรอย่างนี้นะแบบพอชิลๆ
ใช่ ใช่
ขอปลดปล่อยหน่อย
ใช่
เราแบบเหนื่อยกับงานมาก
เหนื่อยมากทริปนี้อยากมาพักผ่อนชิลๆจริงๆเราจะมาพักผ่อนชิล
ก็เดี๋ยวแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าสบายๆอาบน้ำเขาไม่ไหวแล้ว
ๆใช่
ขออาบน้ำหน่อยเหนียวมาก
อาบน้ำพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยออกไปนั่งเล่นกัน
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปคุยกับบีด้วยว่าเขาจะพาเราไปไหนได้บ้างแต่เห็นเขาบอกว่าแรงเนาะ
เนาะ ใช่ อ่าอ่าอ่า
เราไม่รู้แรงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันถึงแล้วที่มือ
ใช่เขาบอกตอนนี้แรง ทั้งแล้ว พวกเราไปJourneyมาพามา Journey End <laughs> เออเนาะชื่อตอนนี้ได้เลยใช่
เจอนี่ เอ็น โอเค
ชิวชู
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
ถ้ามีใครถามผมว่าผมชอบอะไรที่สุดที่Journey Endผมก็คงบอกว่าผมชอบ feel ดินเนอร์ตอนกลางคืนของที่นี่มาก ก็ไอความเป็นกันเองที่ผมบอกเพื่อนๆบ่อยๆนี่แหละครับดินเนอร์ของที่นี่เนี่ยคงเป็นอะไรที่มันชัดเจนที่สุดแล้ว คือมันไม่เหมือนใคร และผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ที่ไหน คุณลองคิดเล่นๆนะครับว่านั่งดินเนอร์อยู่ริมทะเลไป ได้เล่นเปตองแข่งขันกับเพื่อนต่างชาติ และนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ที่เราไม่รู้จัก หรือว่าอยู่ดีๆ คุณได้โขกหมากรุกระหว่างรออาหาร หรือถ้าคุณเล่นไม่เป็น พวกเขาก็สอนคุณ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเจอที่ไหน และมันก็สนุกมากๆ อยู่ๆ พวกเขาก็จัดโต๊ะอาหาร พร้อมเทียนและไฟโรแมนติกโรแมนติก โดยที่เราไม่ได้ร้องขอทุกๆอย่างที่ว่ามาเนี่ย มันคือความใส่ใจของพนักงานชายคนหนึ่งนะครับของที่นี่ ซึ่งเราประทับใจเขามากๆ น้องที่ว่าเนี่ยมีชื่อว่าบี ซึ่งไม่ว่ากี่ครั้งเนี่ยที่พวกเรามาที่นี่บีก็จะต้อนรับแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน การดินเนอร์ของที่นี่มันคือการพักผ่อนที่สนุก และก็มีความสุขมากๆของเราสองคนทุกๆครั้ง
Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever.
อันนี้ไม่ต้องไปใช่ไหม โหน่าเกลียดน่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ตอนเช้าเนี่ยมันไม่ค่อยออกมาหรอก
เหรอฮะ
ใช่ แต่คราวนี้เดี๋ยวคืนนี้มันก็จะมาอีกใช่ไหม พี่เราเครียดเลย
อรุณสวัสดิ์
ตอนเที่ยง
เราใช้คำว่าอรุณสวัสดิ์ได้ผมเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้วนะครับ ก็สมตามที่เราหวังเลยนะก็คือนอน
นอนจริงๆจังๆมาก
นอนตื่นเที่ยงอะครับ
<laughs> นี่ที่ตื่นไม่ใช่อะไรนะหิวจะไปกินข้าวโอ้ยน้ำขึ้นแล้วนี่
ทะเลสวยมาก ตอนเช้าน้ำมันขึ้นสวยสวย ทะเลสวยมากเลยนะ
น้ำขึ้นแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นเช้า
มาถ่ายรูป
ใช่
อรุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้โห
<laughs> หลับเป็นตายเลย <laughs> แน่นอนจริงๆเลย <laughs> เย็นๆหรือเช้าๆพรุ่งนี้มาเล่นน้ำนะ
นี่คือเดินไม่ได้ไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่
จะบอกว่า
ครั้งที่แล้วออกไปถ่ายรูปถึงนู่นเนี่ย
คือเด็กๆอะไรเงี้ย เด็กๆเนี่ยแบบว่า สบายอ่ะ
ใช่แล้วน้ำใสนะ ไม่ได้ขุ่นนะจ๊ะ
ส่วนใครที่แข็งแรงก็พายข้ามไปเกาะนู้นได้นะ
ใสแจ๋วแหวว
น้ำใสแจ๋วแหวว
ใช่ใสแจ๋วแหวว
จะเอาให้ดู
ดูดิใสจริงๆน่าเล่นปะล่ะ เนี่ยส่วนตัวไหมเนาะไม่มีใครมาแย่งเล่นเลย แค่มันไม่มีทราย
ทรายแค่ไม่ละเอียดแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหาดหนึ่งเนาะที่ตอนนั้นที่เรามาก็ private นะ
อือฮะ
ไม่รู้ว่ารอบนี้เป็นไงเดี๋ยวจะพาไปดูตอนเย็น
มันก็ไม่ใช่หาดลับอะไรมากแต่มันเป็นหาดที่ไม่มีคนเพราะมันลึก
ๆมา คนไม่ค่อยไปเล่นเราก็เลยครั้งที่แล้วไปถ่ายรูปกันเลยได้แบบ private สุดๆไปเลย
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been.
ทุกครั้งที่เราไปJourney Endนะครับเรามักจะแวะไปที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นหาดที่เงียบสงบมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาไม่มากนักที่นี่เนี่ยเป็นหาดเล็กๆแต่มีทรายที่ขาวละเอียดเหมาะกับการใส่บิกินี่เล่นน้ำถ่ายรูปโดยที่เราไม่ต้องอายสายตาใครนะครับสถานที่ที่พวกเราพูดถึงเนี่ยคืออนุสรณ์สถานเกาะช้างอนุสรณ์สถานเนี่ยห่างจาก Journey End ประมาณ8กิโลเมตรใช้เวลาขับรถประมาณ 15-20 นาทีอาจจะต้องใช้ความระวังนิดหน่อยนะครับเพราะทางที่นั่นทั้งแคบแล้วก็ชันอยู่พอสมควรด้วยความหวังดีพวกเราแนะนำว่าไม่ควรจะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเย็นนักเพราะที่นั่นเนี่ยทางจะค่อนข้างเปลี่ยว แล้วนะครับที่นี่ถูกเรียกว่าอนุสรณ์สถานหาดเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนมาครับ เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปแล้วก็นั่งชิลตรงนี้น่าจะมีคนอยู่ไม่กี่คน เนี่ยหาดจะใหญ่ไม่เกินไม่ถึง100 เมตรเองครับแต่สวยมากนะโดยเฉพาะมุมพระอาทิตย์ตกนะครับ
The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling.
เหลือเราแค่2คนเองตอนนี้นะครับ
ไม่มีใครแล้ว
เราเพิ่งจะถ่ายรูปกันเสร็จพอถ่ายรูปกันเสร็จก็
แสงหมดพอดี
แสงหมดพอดีใช่
ที่เนี่ย private มากเลยนะเหมาะกับแบบมาเล่นน้ำถ่ายรูปมันไม่ค่อยมีคนอะ น้อยมากๆใครแบบว่าขี้อายอยากใส่บิกินี่อะไรเงี้ย
เออที่นี่แนะนำเลย
ที่เนี่ยเหมาะ
เพราะเราก็ขี้อายเหมือนกัน
ใช่ <chuckles>
ดูสิ ทะเลเป็นของเรา <laughs>
เดินไม่ขึ้นแต่อยาก
โดดไม่ขึ้นตีมือ
สวย หาดอาจจะไม่สวยมากแต่ว่า private สุด
อืมใช่
ๆเล่นน้ำกันสองคน
เล่นน้ำกันแค่2คนแต่เราไม่ได้เล่นน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้มาเล่นน้ำใหม่วันนี้เรามาเย็น
พรุ่งนี้ยิ่งหลอยิ่ง เงียบกว่านี้อีก
ใช่ เพราะว่าเขาน่าจะกลับกันหมดแล้ว
ปะ
กลับ เราได้รูปสวยเยอะเลยเดี๋ยวจะเอามาอวด ฟ้าสีส้มเลย
พื้นก็จะแบบ คือด้วยความที่เขาไม่มีใคร มาดูแลเนาะเวลามีขยะมาเนี่ยคือเขาก็ดูแลกันแล้วเราก็ช่วยๆกันเมื่อกี้เราก็
คือคนที่เขามาเขาก็เก็บขยะกัน
ช่วยกันเก็บแล้วแต่ว่ามันจะมีทุกวันไม่ใช่ว่าหาดไม่สะอาดเนาะแต่เพราะว่าคนที่เที่ยวน้อยแล้วก็ไม่มีคนทำความสะอาดก็เลยแบบทรายนี่ละเอียดเชียว
อืม ใช่ อ๋อแต่ทรายดีนะ
เนี่ย
นุ่มเท้า
พวกขยะอย่างเงี้ยก็คือมีคนเก็บเห็นไหมเมื่อกี้เราก็เก็บไปส่วนหนึ่งถ้าให้เราเก็บทั้งหมดไม่ไหวจริงๆอะ
อันนี้มันน่าจะมากับน้ำที่พัดขึ้นมาด้วย
ใช่
อุ้ยฟ้าตรงนั้นสวย
รีบไปดีกว่าก่อนที่จะ
มืด
มืดตรงนี้ก็จะมีอนุสรณ์เนาะมีให้ไหว้ตอนนี้เราอยู่แค่2คนก็รีบไปดีกว่าเดี๋ยวมืดมืดแล้วน่ากลัวนิดๆไหว้หน่อย
เมื่อกี้เขาว่าตอนเขามาเลย
เออทุจ้า
ไปจ้า
ทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะแคบนะ
มีชันเป็นบางช่วงนะ
ชอบมากเลยที่เนี่ยเรามาทีไรเราก็มา <laughs> ตรงนี้คือซ้ายสุดจริงๆแล้วมั้ง
ใช่ ต้องมาแวะที่นี่
ไม่มีทางไปแล้วนี่
น่าจะนะ
อืม
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself.
อย่าไปไกลนะ
And I see you shine in every color, resting your head in my arms.
ชิลเลยชิล อยู่คนเดียวเลย ชิลอยู่คนเดียวเลยค่ะ
You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
เย่ มาแล้วครับเฮ้ย ได้เวลาอาหาร แทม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  ก่อนอื่นเราจะต้องนี่ก่อนไวน์สับปะรด ครับป้า
I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around, your hand reaches mine. Feels like I can't do anything. Just give me a mountain to climb.
ร้านกาแฟที่เราจะ พามา น่ารักมาก สวัสดีค่ะ ร้านน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> อ่า ดีค่ะ ว้าว Can you speak Thai?
ค่ะ
Say hello หน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
อ้ายน่ารักชื่ออะไรคะ
<chuckles> ยินดีต้อนรับชื่อแฮนรี่ครับ
Helly
ค่ะ
Helly nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hey
<chuckles>
น่ารักมาก
โอ้ขอบคุณมาก
Very cute.
Oh, thank you.
<laughs> เอาอ๋อ ดูเมนู
เขาก็มี
<laughs> ไปมีวิปครีมใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ว้าว ชอบเลยค่ะ
เหมือนกัน <chuckles>
<laughs> อ๋อ เจ้าของชอบก็เลยมี
โอ้ยร้านสวยเนาะ
ร้านน่ารักเนาะ
พอเข้ามาดูปุ๊บร้านน่ารักมากมี่ที่พักผ่อนชิลเยอะมาก
ใช
ขายค็อกเทลด้วย
Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกอ๋อไม่ใช่
คลองโพรโพรโพร
อ๋อน้ำตกคลองภู
เขาบอกน้ำมีแต่น้อยไปดูกันว่าน้อยแค่ค่ะ
มันน้ำมันน้อยจนเล่นไม่ได้หรือว่ายังไง
เล่นได้ค่ะแต่คนละ40 นาทีก็ต้องขึ้นมานั่ง
เดี๋ยวไปดูกันว่าเดินนานแค่ไหนสำหรับน้ำตกคลองภู
เขาบอกว่า600 เมตร
600 เมตร
ใช่
600 แมวอีกแล้วครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเราไปถึงจุดที่มันเล่นน้ำได้อะจะเล่นได้แค่คนละ 45 นาที แล้วก็ต้องขึ้น เหมือนกับไม่ให้แช่เกินนี้ให้ผลัดกันขึ้น แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจับเวลายังไงว่าคนนึงลงไปแล้วอยู่ได้ 45 นาที
Hey, babe, look what a hole I am in. I am in.
นี่
I try not to think
เหลืออีก200 เมตร
200 เมตร
too much about what might have been, might have been. How nice if I just could let
ครับไม่มีเสียงน้ำตกเลยด้วยซ้ำ
แต่ก็แช่ได้อยู่นะ
you in, let you in.
นะ
I know you could be my remedy,
Oh, where are you going? Where are you going?
remedy. How long will you keep trying?
At the shore?
I know it's not, babe, it's not easy.
เหมือนจะได้ยินเสียงนะ
ได้ยินอยู่นะ
นั่นไง
ใช่ไหม
นั่นไง
<laughs> เห
<laughs>
ลือสายน้อยนึง
ก็ยังดีที่มันยังตกมาจากข้างบนให้เห็น
Be my remedy. You could be my remedy. If I gave you my heart, you could tear it apart. And if I tell you how I feel, would you be good to me? Good to me. Oh, how nice if I just could let you in, let you in. I know you could be my remedy, my remedy. How long will you keep trying? I know it's not, babe, it's not easy. I guess deep down inside, I know you could be my remedy. Be my remedy. Yeah, you could be.
สำหรับพวกเราแล้วนะครับเราให้นิยามการเที่ยวประมาณนี้ว่าการพักผ่อนแตกต่างจากทริปทั่วไปที่เพื่อนๆเคยดูเรานะครับนั้นว่าการผจญภัยและการท่องเที่ยวซึ่งมันก็สร้างความเหนื่อยล้าแตกต่างจากทริปนี้ที่พวกเราพักผ่อนอย่างมีความสุขไม่ได้ใช้แรงอะไร อยู่สบายกินสบาย นอนหลับตื่นสาย ปล่อยตัวเองไปตามวันเวลา เหมือนเป็นการชาร์จแบตที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน เหนื่อยล้าจากผู้คนเพื่อนร่วมงานต่างๆ พวกเราอยากฝาก Journey End ไว้กับเพื่อนๆนะครับ ผมไม่อยากให้ที่นี่มันหายไป ที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนที่ดีจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปที่เกาะช้าง ฝากที่นี่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ มีอะไรติชมพวกเราได้นะครับ พวกเราไปเจอนี่มา ขอบคุณครับ